ใกล้จะถึงแล้วทุกคน ว่า ตอนนี้ผมอยู่ใน โรงพยาบาล ครับ ก็เหลืออีกนิดหนึ่ง แต่วันนี้มีรถเยอะมาก แล้วก็ไฟสีแดง ไปโรงเรียนอีกแล้วทุกคน ปั่นจักรยาน วันนี้เริ่ม บ่ายโมง ครับ นี่ทุกคน ที่ทุกคนเห็นมัว
ทุกคนเราทำสาคูไส้หมูเนาะ เราจะนึ่งเพราะว่าเรา ไอ้นี่ปั้นเสร็จแล้วจ้ะ จะนึ่งก่อน น้ำเดือดแล้ว มีสีขาวกับสีเขียว สาคูไส้หมูของเรา ปิดฝา ผัดไส้ไว้ยังเหลือทุกคนนี่ <laughs> มาดูสาคูไส้หมูกัน ปาติโทโอ้โห ก่อนยังไงแท้ ยังไม่สุกจ้ะรออีกนิดนึง ส่วนทางนี้ทุกคน เราก็ทำปอเปี๊ยะจ้ะวันนี้ปอเปี๊ยะเหมือนเดิมจ้ะวันนี้ไม่มีสูตรนะทุกคนคือป๊าป๋าค่ำ Alex ค่ำแมทธิวค่ำอีแม่ก็ค่ำตามจ้ะทุกคนจ๋าก็ โอ้ นั่นแหละ <laughs> เข้ามาหมวดเดิมแล้วทุกคนนักเรียนก็ค่ำแล้วทีนี้การทำการทำงานก็เลิกปกตินั่นแหละเนาะกว่าจะกลับถึงบ้านอะไรเงี้ยเนาะ ก็ค่ำเหมือนกัน เราก็เตรียม หาอาหารให้ทุกคนทุกคนวันนี้เป็น ปอเปี๊ยะแล้วกันเนาะปอเปี๊ยะไส้หมูกุ้งจะผักเยอะๆเนาะทุกคนห่อไปก็ไม่ได้บอกสูตรกันนะทุกคนวันนี้ สุกแล้วจ้าทุกคนปิดไฟแล้ว <laughs> นี่ นะ อันนี้เป็นหอมเจียวจ้ะ ทา ก่อนจะหยิบขึ้น โอ้หอมเจียวเป็นว่ากระเทียมเจียวจ้ะนั่นเว้าผิดเว้าถูกจ้ะ เดี๋ยวทาโอ้ยภาชนะเราด้วย หยิบใส่ ไว้ห่อน ห่อนอยู่นั่นแล้ว ติดกระดาษเนี่ยจักน้อย ไว้ ติด หล่นเลย
วันนี้แม่ทำปอเปียะให้ แล้วก็ทำ
สาคูไส้
สาคูไส้หมู สาคูไส้หมู
เดี๋ยวตัวเองชิมไปกี่อันแล้ว
ผมชิมไปหนึ่ง
วันนี้เลิกเรียนกันช้ามากเลย แม่ก็ทำกับข้าวช้าเหมือนกัน สาคูไส้หมูเสร็จแล้วทุกคนนี่ เขียวมาเลย <laughs> นี่ปอเปี๊ยะจ้ะนี่ห่อไม่สวยจ้ะวันนี้ รีบเร่งกันทุกอย่างเลยทุกคน รอหม้อร้อนกระทะร้อนน้ำมันร้อนเดี๋ยวเราจะทอดกันจ้ะทุกคน โอเคทุกคนเดี๋ยวเราทอดเลยไม่รู้ได้กี่ชิ้นเหมือนกันทุกคน <laughs> ได้กี่ชิ้นเลย ทอดให้หมดนี่แหละ พ่อมาไม่ทันก็ไม่ได้กินน่ะ หมายถึงกิน <laughs> ช้า กินทีหลังก็จะไม่กรอบไงถ้าพ่อมาช้า
I
อ๋อไม่
Nej, kan jag?
ได้แล้ว
ไอ้กับ
อ้าวทำไมไม่เอาให้หมด เสร็จแล้วทุกคนปอเปี๊ยะประมาณ30เท่าไหร่34ชิ้นมั้งไม่แน่ใจเหมือนกันทุกคนแหละทอดหมดเลยจ้ะไปยกเสิร์ฟเลยจ้าอ่ะ
โอ้ยทำมันเนาะ สวัสดีครับทุกคน
หิวข้าวมากทุกคน
สบายดีสุขคนสบายดีสบายดี
กลับมาจากโรงเรียนก็5 โมงกันแล้วแม่ก็ช้าลูกก็ช้าพ่อไม่ต้องรอเนาะเดี๋ยวแกก็มาจ้ะทุกคนให้กินก่อน
ครับ
ไม่ต้องรอแกแกบอก15 นาทีพอดีแหละปอเปี๊ยะมันไม่นี่แล้วทุกคนโอเคกินเลยลูกพ่อมากินตามทีหลังไม่เป็นไร
ขออันนี้นึง
เอาเลยทุกคนมีสลัดเนาะแล้วก็สาคูไส้หมูจ้ะสาคูไส้หมู
Vi tar en först och så.
Ska vi inte, okej.
ไม่มีทาง
กินเลยกินเลย
Armbåge. Där är bra. Oj.
ร้อนไหม
อืม
Mm.
อืม
วันนี้แม่ห่อไม่สวยหรอก มือหนึ่งก็ฉีกแผ่นแล้วก็มือก็ติดไอ้ไส้มันด้วยแล้วก็ไปเปื้อนหมด
อืม
ก็เลยห่อไม่สวยหมูอยู่ข้างนอกมั่ง แครอทมั่งอะไรมั่งเลยแบบตะกุกตะกักนิดหนึ่งทุกคน เออ แหละ
เอาอย่างอร่อย
เอาไม่มีใครเอาสลัด
อ่ะมีสิ่งที่บอสมาครับ
dressing ก็มี
ครับ
เอาสลัดก่อน
แมทธิวมา dressing ได้ไหม
อ่ะแม่ก็บอกว่ามี dressing
ขอบคุณอีหลี
กินไป โอ้ยเมื่อย
มา dressing ก่อนทุกคน
เอาเลยเอาเลย
เดี๋ยวค่อยกิน โอเคกินเลย
อันนี้ทุกคนผมซับผมใช่ไหม แล้วก็ตอน เสร็จแล้วผมหวีผม แล้วก็มันสวยมากทุกคนสวยมากแล้วก็ผมปั่นจักรยานไปโรงเรียนใช่ไหม แล้วก็ถึงโรงเรียน เพราะว่ามีลมลมใช่ไหมลมใช่ไหม
ใช่
มันฟูทุกคนเหมือน เพิ่งตื่น
เหมือนเพิ่งตื่น
ครับ
จริงๆเหรอ
อือฮึ
น่าสงสาร
อือฮึ
แมทธิวก็เปลี่ยนพอมาหน่อยทุกคน
เปลี่ยนทรงเหรอ
อืม
เขาเรียกว่าจัดทรงผมครับเปลี่ยนทรงผมจัดทรงผม
อืม
อือฮึ
เปลี่ยนครับ
แล้วก็ผมปั่นจักรยานแล้วก็เห็นหนึ่งผู้หญิง แล้วก็คิดว่าอ้าว
ผู้หญิงหนึ่งคนครับ
ผู้หญิงหนึ่งคนแล้วก็คิดว่าอ้าว มันเป็นเพื่อนผมบ่
เป็นเพื่อนผมหรือเปล่า
แล้ว ก็ผมบอกอ้าวไม่รู้ก็ผมปั่นจักรยานแล้วก็ผมหันหลังใช่ไหม
อืม
ก็ดูแล้วก็ผู้หญิงถือกาแฟ
ถือกาแฟ
ก็ผมรู้มันเป็นเพื่อน
ผมรู้ว่า
ใช่ใช่จะบอกแก
เหรอ
โน้อื่นก็
รู้ว่าเป็นเพื่อนเลยเหรอ
อือฮึ
อร่อยไหมอะ
อืม
แม่ยังไม่ได้ชิมเลย
ใช่ไหมหรือ
กินผักก่อนแล้วกันแม่
น้ำสาม
มันไปถามแล้ว
มาด้วยดิ
เอ๊ะ
วะ อ้าว ทำไมกินแล้ว มันแซ่บไปเลย
กินไป แม่กินผักก่อน
อืม
อืม อร่อยดี
อืม
อืม
ไม่อะ
หวาน
อืม
แล้วผักไหม
อ๋อ ไม่ได้เนี่ย
อืม
แบบ
อืม
อันนี้มีน้ำมัน น้ำจิ้ม แซ่บมากนะ
เต็มปากเลยไม่พูด
ทุกคนชอบปอเปียะไหม อืมถ้าชอบ
อืม
ก็เป็นเพื่อนแมทธิวได้
เหรอ เป็นเพื่อนแมทธิวทุกคนเลย
แต่ว่า ถ้าไม่ชอบปอเปียะ ก็เป็นเพื่อนแมทธิวได้ครับ
อืม
นะ
อืม
อืมทุกคน โอ้โห
คืออีกแบบ
ไว้บอกทุกคนด้วยพรุ่งนี้จะไปไหน
อืม
กินก่อน
จะไปทำงานทุกคนนั่งงานยิมนาสติก
อืม
มันเริ่มแล้ว
อเล็ก อืมอเล็กจะไปทำงานทุกวันศุกร์นะทุกคน ยิมนาสติกใครที่ติดตามอเล็กว่า ที่อเล็กมีงานทำอ่ะก็คือช่วงที่ปิดเทอม10อาทิตย์น่ะก็คือเด็ก เด็กๆที่โรงเรียนเขาก็ปิดเทอมกันเนาะก็ยิมนาสติกก็ปิดเหมือนกัน เสร็จแล้วเนี่ยพอเปิดเทอมก็ยิมนาสติกก็เปิดเหมือนกัน แล้วทีนี้อเล็กก็มีงานทำทุกวันศุกร์แล้วทุกคนหลังเลิกเรียน3ชั่วโมงนะ
อือฮึ
หลังเลิกเรียน3ชั่วโมงอเล็กก็จะไปทำงานพรุ่งนี้เริ่ม พรุ่งนี้วันแรก
ใช่
อืม นั่นแหละ อีพอมากพอดี
ครับ
อืม
นั่นแหละ ตั้งใจทำกับเด็กๆยิ่งต้องโฟกัสนะ อืมแต่อเล็กเก่งอยู่แล้วล่ะ
ครับ
อืม
ขอบคุณครับอืม
<laughs>
Alla vatten så varje gång jag gick under och så bara regnade det på mig.
Ja, men så var det när jag sitter i skolan i måndags.
Ja. Thank you.
Vad är den?
Ja.
Och de här är.
Ja, nej, nej.
Det här är min då.
Min rad här.
Jag måste äta minst de här.
Så de bara olja. Kolla. Så här bara.
Det var inte det.
Ja, där är min också. Sleep so bad last night.
Va?
Yeah. No, the man I work with, he take company card and we go out and eat. So I drink Coca-Cola to the food. 8:30. Oh, cannot sleep. <laughs>
สมน้ำหน้า
ใครเขาบอกให้กินโค้กกินเป๊ปซี่ตอนก่อนจะนอนเนาะมันนอนไม่หลับมันมีน้ำตาล เยอะ
Du som ändå har problem att sova även om du inte dricker öl.
And a coffee about 6 o'clock too.
มันเขาเรียกว่าโง่ทุกคน
อืม
แล้วก็สมน้ำหน้า
ขนาดว่าแม่กินแบ่งกับแมทธิวนิดเดียว
อืม
กระป๋องหนึ่งบางทีแม่อยากกินอะไรซ่าๆเนาะ
อืม
แม่แบ่งกับแมทธิวนิดเดียวแม่ยังไม่หลับเลย
อืม
มันเป็นน้ำตาลนะ
Fan vad dumt alltså.
And you take a beer with no alcohol.
Ja.
So then I see someone go with Guinness. No. Take Coke. Then I not can sleep and say, shit, why not take a beer instead? <laughs>
Jag tappade den då.
เอาเลยครับแม็กกินคนละแถวนะห้ามแตกแถวนะ
อืม
อืมกินคนละแถวเลยนะ
ทำไมไม่ที่เลือกแค่สามเย้
What? Aha.
เย้ Jag har bara tre kvar. Men jag har ätit fem.
อืม
Men du har ätit?
Jag kan inte räkna för jag tog på mamma också.
Du har ätit fyra. Han måste äta fyra.
Okej.
Och du äter fyra.
อันนี้ number 4ของแม่
Jag hade en på tallriken, jag tror jag behövde ta en till. Nej.
Nej, jag hade en på tallriken också.
Och den här var crispy. Mamma.
สาคูไส้หมูทุกคน
Jag kollade jag.
กินปอเปี๊ยะมาแล้ว ตายเลย ก่อนเบลอบลาเลยจ้ะ
บลาบลา
คำใหญ่ทุกคน
ครับ
อร่อยดี
ดีมาก ผมชิมสามแล้ว
ฮะ
ผมชิมสามแล้ว
เหรอ
ครับ
กล้องมันเอียงอะลูก
พริก
ไม่ถือกินหรือเปล่า
ก็กินครับ
Chili.
กินสีขาว
สีขาว
ใส่พริกด้วย
ผักชี
ใช่ผักชี
Mamma, skal det egentlig være พริกขี้หนู Eller
พริกขี้หนูสวน
ครับทุกคนพริกขี้หนูมันเป็นพริกเล็ก อืม
ทำไมอิ่มทีหลังเขา
เพราะว่าทุกคนผมกินหมด ดูไหม
เหลือหนึ่งชิ้น
กินหมดทุกคน
หมดอีหลีบอ นั่นแหละทุกคนก็ ละจ้าหมดไปอีกหนึ่งมือมื้อนี้รีบๆเร่งๆกันทุกคนเลยจ้ะหิวข้าวพร้อม ละเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะจ้ะมื้อนี้สำบายดีสวัสดีบ๊ายบายจ้ะ
En liten sex.